สวัสดีค่ะทุกท่านที่นี่สวนหลวงร9นะคะ มาเที่ยวชมงาน พันไม้งามอร่ำสวนหลวงนะคะ วันนี้วันสุดท้ายค่ะ มาแต่เช้าคนยังมาไม่เยอะเท่าไหร่เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีร่มรื่นมากค่ะทุกท่าน ไปค่ะ ชมด้วยกันนะคะ ชมต้นไม้ด้วยกัน
แม่ไปได้เราตรงกระได มันรู้ว่า แม่จะรู้ว่า
อย่าเพิ่งไปกล้องแม่เธอเสกอยู่
<laughs> สาวๆก็คุยกัน สวยงามมากค่ะ ชมหลายๆมุมของสวนหลวงร9นะคะทุกท่าน พี่ตุ้ยจะทำเป็น คลิปไม่ยาวนะคะ ค่อยๆทยอยลงเอาเนาะค่ะเนาะเพราะพี่ตุ้ยจะไม่ได้ตัดต่อนะคะ ลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ จะเอาลงเป็นคลิปเป็นตอนๆไปเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้สวยๆค่ะ ดอกไม้สวยๆ สวยงามมากค่ะ ที่นี่สวนหลวงร9นะคะ เสียงนกร้องธรรมชาติมากค่ะทุกท่าน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพี่ตุ้ยนกไร้รังพาเที่ยวด้วยนะคะทุกท่าน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย